มีวายครับโอ้โห400 บาทช็อตนี้ มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับออกเข้าใหม่ก็ได้เลยฮะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ควรลอกเลียนแบบและควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Pang Channel อีกเช่นเคยครับผมกับผมสุดปังนะครับตอนนี้ก็อยู่เกม สล็อตโรม่านะครับผม โอเคทุนเรามี300นะครับวันนี้เราจะเริ่ม bet กันที่15แล้วกันนะฮะแล้วก็กด auto ไป10นะครับแล้วก็
Okay.
ไล่ขึ้นไป30 4 5 7 5แล้วก็150นะครับมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ <laughs> จะอยู่ทุนได้หรือเปล่านะครับผม ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับเราจะกด bet กดอะไร เพิ่มขึ้นมา ก็เดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม มาแล้ว bet 15 บาทครับผม โอ้ระบบเป็นช้าจังเลยฮะไม่รู้เป็นไรตอนนี้เราก็กด auto play ไปครับผม10 ครั้งเมื่อกี้กดผิดนะ <laughs> ไปกดเทอร์โบไปกด auto play เรียบร้อยแล้วก็แต่ว่าไปกด manual โอเคครับไม่เป็นไร มาแล้ว ตอนนี้เราทุนมี180จาก300แล้วครับ
Okay.
เราเพิ่ม bet เป็น30กันเลย โอเค ตอนนี้ทุน185 บาทนะครับ bet ที่30เราจะ auto ไปอีก10 ครั้งนะครับ
Okay.
30 บาทประมูลแรกมาแล้ว โอ้โหช็อตนี้100 บาทครับ เพิ่ม bet ได้ถูกจังหวะมากเลยครับ หรือว่าไงฮะ โอ้ มันเป็นช้าๆไงไม่รู้ว่าช่วงนี้โอเคครับ หมุนไปเรื่อยเลยนะโอเค60 บาทองุ่นมา มีโล่ต่อมาไหมโอเค20 บาท มีวายครับโอ้โห400 บาทช็อตนี้ สุดยอดนะ เนื้อไป big win รวมเป็น500 บาทครับผม มาดีนะ ไป free spin กันต่อด้วย4 free spin นะครับผม มีอะไรหรือเปล่าครับ กด free spin ไป โอ้ทองเต็มเลยไม่เข้าสักอันอ้าวเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้ กำลัง free spin ชิวๆกันอยู่เลย โอ้ free spin หายมาครับเนี่ย ระบบเป็นอะไรครับเนี่ยหรือว่าเน็ตกลัว โอ <laughs> เคครับโอ้มาต่อ มีฟรีกลับมาที่ free spin ครับเหลือ free spin อีก2 ครั้งครับผมโอ้ถือว่าหลบเกม joker ดีนะฮะ ไม่หายนะครับผมโอเคกด free spin ต่อไป มาไหมจะมาไหมสวยไม่มา <laughs> โอเคยังไงฮะโอ้0 บาทสวยไปเลยครับบรรเจิดสุดๆครับผมไปต่อ ตอนนี้ทุนเรามี755แล้วก็ bet ที่30 บาทเมื่อกี้ได้ big win มา500 บาท
Okay.
โอเคครับเราเพิ่ม bet ไปที่45นะครับแล้วก็กด auto อีก10โอเค combo แรกก็มาแล้วโอ้โหจังหวะนี้แจกันมา270 บาท combo 2อยู่แล้ววายมาต่อมี free spin ไหม ไม่มีครับไม่เป็นไรฮะได้ตังค์330 บาทครับผม เป็นพันกว่าบาทเนาะ bet ที่45เหมือนเดิมครับ ไปต่อครับองุ่นเข้ามา combo แรก มีต่อไหม ขัดจังหวะจริงๆเลยโอเคครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มีเทคนิคดีมีอะไรก็ในช่องคอมเมนต์พิมพ์มาคุยกันได้ครับพร้อมจะตอบเสมอ โอเคครับผมโอ้ย ไปโบนัสโชว์ไปโชว์มาไม่เข้าสักทีฮะ มันล่อตาล่อใจอยู่ได้โอเค combo แรกไป15 บาทครับผม องุ่น นิดเดียวฮะ โอเคจังหวะนี้90 บาท combo แจกันไปครับ bet ที่45เหมือนเดิมครับตอนนี้มี845 บาทจะขึ้นจะลงไงเนี่ย โอเคครับไปดูกันต่อ มาไหม มาไหม เหลืออีก2 ครั้งนะครับ bet ที่45โอเค2 ครั้งเราจะเปลี่ยนเป็น75ต่อไปเลยนะครับ ยาวๆไปเลยต้องสู้ฮะ ก็หวังไว้ไม่1,000 2,000นะครับเราก็ต้องหยุดเนาะ ไม่โลภมากแล้วก็ย้ำนะครับว่าเป็นแค่แนวทางนะครับได้เสียเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องที่เรามาแชร์กันนะครับผมจะลองอะไรก็ขอให้เพื่อนระมัดระวังกันด้วยนะครับ
Okay.
เนาะใช้สตินะครับเอา แนวทางต่างที่ในช่องใครแต่ละคนนะช่องผมด้วยแล้วก็ไปปรับใช้กันนะครับ
Okay.
ขอเพื่อนโชคดีครับผมไป bet ที่15ครับผมจะปรับเป็น10ครับวันนี้มีทุนอยู่770 บาทออกเป็น 10% ของต้นทุนพอดีนะครับผม โอเคครับไปเลย75ว่าไงว่าไงโอ้โหปั่นนานชิบหาย <laughs> ไป 620แล้ว เริ่มหนาวๆแล้วฮะไป ไม่หยุดครับ500แล้ว เป็น75ไปต่อจังหวะนี้แหละไปให้สุด มีอะไรไหมมีอะไรโผล่มาไหมนั่นไงวาย ได้25 บาทสวย <laughs> มีอะไรต่อไหม ไม่มีฮะไปเรากดกันต่อฮะเราต้องให้ถึง10ครับต้อง10 ครั้งครับกด auto ไปอย่ายอมแพ้ฮะ
Okay.
125 บาทครับผม ถือว่าพอชีวิตกันได้25 บาทต่อไปมา โลได้มาต่อครับโอ้โห combo ยาวๆ100 บาท มี free spin ไหมนั่นไงฮะไม่มี free spin ให้เราอีกแล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรครับต่อชีวิต595 บาทกับ bet ที่75เหมือนเดิมครับผม มีอะไรมาต่อไหมครับ มีวายมาโอ้โหสวยครับ75 บาทนี่ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะเท่าทุน <laughs> โอเคครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งว่าไงองุ่นเข้าครับผม25 บาท มีอะไรมาต่อไหมไม่มีฮะแล้วก็โต้อีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมลด bet ไปสัก60แล้วกันนะเดี๋ยวจบนี่ก่อนโอเคผมลด bet ไปสัก60แล้วกันเนาะว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีเนาะ
Okay.
60ฟื้นตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหมดกันโอเค เราก็เลือกตามโอ้โห ลด bet เท่านั้นแหละ300ไม่น่าลดเลยไม่เป็นไรฮะ ลดไปไปไปใจเย็นๆนะครับมีต่อไหม ลด bet หลอกระบบไปครับระบบมันก็โอ้โหเข้ามาอีก200ถือว่าได้แล้ว ลด bet ก็หลอกระบบไปนะระบบก็จะเห็นเรา ใส่เงินเยอะเขาอยากได้เงินเนาะ มี ระบบของเกมนะครับ หลอกกันได้ฮะเขาหลอกเราเราก็หลอกเขาอย่าให้เกมหลอกเราครับเราต้องหลอกเกมครับผมโอเคโล นิดเดียวครับมีองุ่นเหมือนกันโอเคครับไปต่อ วายข้างบนสวยมากเลยครับ300นี่ มาอีกไหมมาองุ่นมา combo 2โอ้ต้องมีต่อแล้วครับจังหวะนี้60 free spin ไม่มีอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ ได้ตังค์480 บาทถือว่าไม่มากไม่น้อยครับเป็น 1,130 บาทกับ bet ที่60ครับผม ถ้าแตกงี้ผมก็ ออกเข้าใหม่ดีกว่าฮะ refresh
Okay.
เดี๋ยวเขาก็อยากได้เงินคืนไงเรา refresh ก่อน โอเคครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ช่องเราด้วยครับเป็นกำลังใจครับ แค่ไม่มากไม่น้อยครับมีคนมาติดตามมีคนมาถูกใจผมก็ได้กำลังใจที่จะทำคลิปต่อแล้วครับผมโอเคมีอะไรมาแบ่งปันก็ช่องคอมเมนต์เลยครับ โอเคมาต่อที่ bet 150ผมเพิ่ม bet เป็น150แล้วนะครับ
Okay.
จัดไปเลยครับ เดี๋ยวรอ auto 10เหมือนเดิมฮะโอ้โหเข้ามารัวๆเลยฮะ combo 2 250เมื่อกี้400ถือว่าปรับ bet ได้ดีนะ ไปต่อเลยครับไปต่อเลย มาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับออกเข้าใหม่ก็ได้เลยฮะ ไปใจกันมา100ต่อไหมหมอได้ big win มา อาจจะต้องหยุดกันแล้วนะครับก็อย่าโลภนะครับเพื่อนๆก็ได้แล้วต้องหยุดให้เป็นนะครับผม
Okay.
ถ้าหยุดไม่เป็นก็หมดครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะก็เก็บตังค์ไว้ดีกว่านะครับ 1,480 บาทนะครับกับการไล่ bet ที่15 30 45 75 แล้วก็150นะครับกด auto 10 ครั้งทุก bet นะครับผมถ้ามีสถานการณ์อะไรที่ไม่ค่อยดีก็ลดลงมาแล้วก็กด manual แล้วก็หรือว่าออกใหม่ก็ได้ครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยครับก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับฝากไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ